คุณผู้ชมคะหลังจากมีประเด็นของเด็ก 8 ขวบ หรือว่าน้องไนซ์เชื่อมจิตสังคมก็ตั้งคำถามว่าเอ๊ะนี่เป็นพฤติการของการออกมาหลอกลวงเข้าข่ายการหลอกลวงหรือไม่ในขณะเดียวกันล่าสุดคุณแม่ของน้องไนซ์เองก็ยืนยันว่าจะยังคงทำแบบนี้ต่อไปเพราะว่าเป็นสิ่งที่ลูกรักนะคะท่ามกลางหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากปรากฏการณ์เนี่ยค่ะสังคมก็ตั้งคำถามทันทีในประเด็นที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนก็คือการปกป้องสิทธิของเด็ก 8 ขวบที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะตรงนี้มีมากน้อยแค่ไหนในขณะที่ครอบครัวเองก็ยืนยันจะสู้ตามขั้นตอนในทางคดีด้วยนะคะโดยเฉพาะล่าสุดก็มีการเดินไปยื่นหนังสือหลายจุดพอสมควรนะคะเพื่อให้เห็นความคืบหน้าในทางคดีเรื่องนี้ด้วยค่ะ เมื่อวานนี้นะคะผู้ปกครองและเด็ก 8 ขวบพร้อมกับทนายเดินทางไปหลายแห่งเลยนะคะอย่างเช่นที่กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ยื่นหนังสือร้องเรียนกับเจ้าหน้าที่พม.จังหวัดสุราษฎร์ธานีโดยกล่าวหาว่าปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบขอให้ลงโทษทางวินัยกับเจ้าหน้าที่พม.ข้อมูลนี้สืบเนื่องมาจากว่ามีเจ้าหน้าที่เข้าไปที่บ้านของเด็กวัย 8 ขวบและเข้าสู่ระบบของการคัดกรองส่วนรายละเอียดอยู่ในเอกสารนะคะซึ่งจากการพูดคุยเนี่ยพ่อแม่เด็ก 8 ขวบได้มีคำสั่งให้พ่อแม่ยุติการนำลูกไปแสวงหากำไรให้คำนึงสิทธิและเสรีภาพของเด็กเป็นหลักซึ่งทางพ่อแม่ก็รับปากว่าจะดูแลเด็กเป็นอย่างดีมีรายงานว่าบรรยากาศของการพูดคุยในช่วงเวลานั้นพ่อแม่และเด็ก 8 ขวบเนี่ยก็ดูปกติดีไม่ได้มีปัญหาอะไรค่ะบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความผ่อนคลายโดยหลังจากนี้ก็จะมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนตรวจสอบข้อเท็จจริงด้วยด้านของอธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชนเป็นผู้มารับหนังสือนะคะแล้วก็บอกเลยว่าจะจัดตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริงส่วนกรณีการร้องขอให้ศาลไต่สวนผู้ปกครองให้ยุติการนำเด็กไปแสวงหาผลประโยชน์และขอให้ร่วมมือกันกำหนดแผนดูแลเด็กร่วมกันพม.ก็ศาลนัดไต่สวนนะคะในวันที่ 17 มิถุนายนนี้ค่ะ
มันเป็นเรื่องความเชื่อ ส่วนความเชื่อนั้นจะมากระทบต่อการคุ้มครองเสรีภาพของเด็ก หรือการพัฒนาการของเด็กที่เหมาะสมตามช่วงวัย อันนี้แน่นอนค่ะพม.เราก็ต้องเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยค่ะ
ณตอนนี้มีสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีการแยกตัวเด็กออกจากทางครอบครัว ตรงนี้ทางพม.มีความคิดเห็นอย่างไรครับว่าจำเป็นมากน้อยขนาดไหน
ค่ะเราเคารพต่อการตัดสินของศาล เราต้องรอศาลตัดสินเท่านั้นนะคะวันที่ 17 มิถุนายนฉะนั้นแล้วในขณะนี้เราไม่สามารถที่แยกตัวเด็กออกมาได้นะคะด้วยศาลที่ยังไม่มีสั่ง นะให้เราดำเนินการนะคะค่ะ
มีอีกจุดหนึ่งนะคะที่ครอบครัวของเด็ก 8 ขวบเดินทางไปก็คือกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าบก.ปอท.ค่ะ ตรงนี้เนี่ยเป็นการนำเอกสารที่ถูกทนายความคนหนึ่งร้องทุกข์กล่าวโทษให้ดำเนินคดีกับครอบครัวและเพจ นิรมิตเทวาจุติ แล้วก็เป็นข้อหาว่านำข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์เพื่อแสวงหาผลประโยชน์เอามามอบให้กับเจ้าหน้าที่เอาไว้เป็นหลักฐานนั่นเองนะคะแม้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยอย่างที่รายงานไปว่าคุณแม่คุณพ่อมีการรับปากว่าจะดูแลลูกอย่างดีแต่ว่าช่วงหนึ่งคุณแม่ของน้องเนี่ยก็ยืนยันว่าจะยังให้ลูกชายสอนธรรมะและชวนให้คนมานั่งสมาธิเพื่อทำการเชื่อมจิตต่อไปค่ะ
คือเบื้องต้นน่ะก็คือได้มีการคุยกับน้อง แล้วทีเนี้ย สิ่งไหนที่น้องทำแล้วน้องมีความสุขในฐานะของคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ เราก็ต้องปล่อยให้น้องทำพี่ก็ได้อธิบายกับทางพม.เรียบร้อยแล้วในเรื่องตรงนี้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของการที่น้องจะสอนทำหรืออะไร อันนั้นเป็นสิ่งที่เขาทำแล้วเขามีความสุขก็ต้องให้เขาทำก็ต้องปล่อยไปค่ะ แต่ตอนนี้สิ่งที่เราอยากจะให้ท่านช่วยดูแลก็คือในเรื่องของการที่น้องโดนคุกคาม หรือการที่เอาอะไรที่ไม่เป็นความจริงของน้องเนี่ยออกไปเผยแพร่เนี่ยแล้วสื่อก็ยังประโคมข่าวกันไม่เลิกอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือท่านก็เลยมีการพูดคุยกันว่าตรงนี้เดี๋ยวเรารอขบวนการตามกฎหมาย
แม่ของเด็กยังระบุถึงเหตุการณ์ที่สถานีตำรวจนครบาลทองหล่อนะคะเป็นการเข้าพบพนักงานสอบสวนตามหมายเรียกเพื่อขอดูรายละเอียดว่าถูกกล่าวหาในประเด็นใดบ้างและจะปฏิเสธข้อหาใดหรือไม่โดยมีรายละเอียดบางส่วนที่ลูกชายยืนยันว่าไม่เป็นความจริงนะคะซึ่งอาจจะมีการแจ้งความกลับด้วยด้านของพันตำรวจเอกพรรษาอมราพิทักษ์ผู้กำกับการสน.ทองหล่อก็เปิดเผยว่าคดีหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาเด็กชายและพ่อแม่ซึ่งเป็นผู้ถูกกล่าวหาจะต้องขอเวลาในการทำหนังสือคำให้การภายใน 30 วันด้วยในทางคดีก็คงต้องติดตามกันต่อไปนะคะแต่ไม่ว่าเราจะมีฐานความเชื่อเรื่องนี้อย่างไรปรากฏการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นนี้ส่งผลต่อเด็ก 8 ขวบอย่างแน่นอนนะคะ